เอ็นจอยอะเบิล
ในโลกที่เต็มไปด้วยตำนานและความลึกลับ มีเรื่องราวของสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ซึ่งทำให้ผู้คนต้องหวาดกลัวและสงสัย หนึ่งในตำนานที่ไม่เคยจางหายไปจากประวัติศาสตร์คือคำสาปของเจ้าหญิงอาเมนราค่ะ เพราะมัมมี่ของพระนางที่นำมาซึ่งโชคร้ายไม่หยุดยั้ง เริ่มต้นจากการขโมยมัมมี่ของพระนางในอดีต จนถึงการล่มสลายของเรือไททานิก ความหายนะที่เกิดขึ้นมากมาย ล้วนเกี่ยวข้องกับคำสาปจากมัมมี่ของพระนางอาเมนรา ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นต้นเหตุแห่งความโชคร้ายครั้งใหญ่ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเจ้าหญิงอาเมนรากันค่ะ เรื่องราวของเจ้าหญิงอาเมนราและอาถรรพ์ที่เกี่ยวข้องกับพระนาง เป็นหนึ่งในตำนานที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณ มันไม่เพียงแค่เป็นการลักลอบขโมยทรัพย์สินจากสมบัติสุสานในอดีต แต่ยังเป็นการเปิดประตูไปสู่ความโชคร้ายที่ครอบงำผู้คนที่เกี่ยวข้องกับมัมมี่ของเจ้าหญิงอาเมนรา ทุกคนที่สัมผัสกับสิ่งที่ถูกขโมยไป จะพบเจอกับโชคชะตาอันเลวร้าย ไม่ว่าจะเป็นผู้ขโมยหรือผู้ที่พยายามครอบครองสิ่งนี้ ทั้งหมดนี้ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อไปว่า ผู้ใดที่ได้ครอบครองมัมมี่ของเจ้าหญิงอาเมนรา ย่อมต้องพบกับความโชคร้ายที่ไม่มีที่สิ้นสุด เรื่องราวอาถรรพ์เริ่มต้นจากการขโมยมัมมี่ของเจ้าหญิงอาเมนรา จากสุสานอียิปต์เมื่อประมาณหลายพันปีที่ผ่านมา มัมมี่ของพระนางถูกเก็บไว้ในโลงไม้ที่ประดับประดาด้วยลวดลายสวยงาม ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อรักษาและปกป้องพระศพของพระนางหลังจากการเสด็จสวรรคต ในการขุดค้นอียิปต์โบราณนั้น การค้นพบมัมมี่ของเจ้าหญิงอาเมนรา จึงเป็นการค้นพบที่สำคัญ แต่กลับกลายเป็นต้นตอของความโชคร้าย และอาถรรพ์ที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ ในปีพ.ศ. สองสี่สามสาม ชายหนุ่มชาวอังกฤษสี่คนได้เดินทางไปยังเมืองลักซอร์ ซึ่งเป็นเมืองสำคัญในอียิปต์และเป็นที่ตั้งของสุสานของเจ้าหญิงอาเมนรา พวกเขาได้รับการแนะนำให้ซื้อหีบมัมมี่ของพระนางที่ถูกค้นพบในระหว่างการขุดค้น ทางพ่อค้าชาวอียิปต์เสนอขายมัมมี่ของเจ้าหญิงอาเมนราให้แก่พวกเขาในราคาที่สูง จนพวกเขาไม่สามารถต้านทานได้ พวกเขาตัดสินใจที่จะซื้อหีบมัมมี่และจัดการส่งขนมันยังไปยังอังกฤษ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่ามัมมี่ของเจ้าหญิงอาเมนราถูกสาปแช่งจากพระนางที่ไม่พอใจการขโมยพระศพและการขาดความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอียิปต์โบราณ เมื่อพวกเขาได้ครอบครองมัมมี่ เจ้าของมัมมี่คนแรกเริ่มพบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ได้ครอบครองมัมมี่ไป ชายคนหนึ่งที่ถือมัมมี่ถูกพบเดินหายไปในทะเลทรายโดยไม่หวนกลับมาอีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าชายคนนั้นหายไปที่ไหนหรือเกิดอะไรขึ้นกับเขา ในขณะที่ชายคนที่สองในกลุ่มนี้ก็ได้รับการโจมตีจากคนรับใช้ชาวอียิปต์ ซึ่งทำให้เขาต้องสูญเสียแขนข้างหนึ่งไปอย่างสิ้นเชิง เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ชายอีกสองคนรู้สึกถึงโชคร้ายที่เริ่มเข้ามาใกล้ และแน่นอนว่าพวกเขาเองก็หนีไม่พ้น ชายคนที่สามต้องรับข่าวร้ายระหว่างการกลับบ้านว่า ธนาคารที่เขาฝากเงินไว้ได้ล้มละลาย และสูญเสียทรัพย์สินจำนวนมากทั้งหมดของเขา ส่วนชายคนที่สี่ก็พบกับโรคภัยที่รุนแรง และทำให้เขาตกงาน กลายเป็นคนขายไม้ขีดไฟที่ยากจน และหาทางออกจากชีวิตไม่ได้ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับมัมมี่ของเจ้าหญิงอาเมนรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ขโมยหรือผู้ครอบครอง ก็ต้องพบเจอกับโชคชะตาที่รุนแรงและหายนะที่ไม่คาดคิด ในที่สุด มัมมี่ของเจ้าหญิงอาเมนรา ก็ได้ถูกนำมาที่ประเทศอังกฤษ โดยนักธุรกิจชาวลอนดอน ที่ซื้อมันมาจากการประมูล แต่โชคร้ายก็ยังคงไม่สิ้นสุด เมื่อมัมมี่ของเจ้าหญิงอาเมนรา ถูกขนส่งมายังพิพิธภัณฑ์อังกฤษ ระหว่างทางมีอุบัติเหตุหลายครั้ง รถบรรทุกที่บรรทุกโลงมัมมี่ ถอยหลังไปทับคนงาน และผู้คนที่อยู่ใกล้เคียง เมื่อมัมมี่ถูกยกลงจากรถ คนงานสองคนที่ช่วยยกโลงขึ้นบันได ก็เกิดอุบัติเหตุขาหัก และอีกคนหนึ่งก็เสียชีวิตภายในสองวันหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้น แม้มัมมี่จะถูกวางในห้องแสดงในพิพิธภัณฑ์ ซึ่งตกแต่งให้มีลักษณะคล้ายกับสุสานในอียิปต์ แต่โชคร้ายก็ยังคงไม่สิ้นสุด ทุกครั้งที่มีการเปิดประตูห้องนั้น เสียงทุบตีอย่างรุนแรง เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น และเสียงอึกทึกครึกโครม สามารถได้ยินได้จากภายในโลงศพ ทำให้ยามที่เฝ้าประจำการในพิพิธภัณฑ์ต้องตกตะลึง และมีบางครั้งที่ยามคนหนึ่งเสียชีวิตในขณะเฝ้าประจำการ เมื่อข่าวการพบเสียงอันน่าสยดสยองในห้องมัมมี่ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ผู้ชมที่ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ก็เริ่มพบเจอกับเหตุการณ์ประหลาด รวมถึงผู้ที่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพิพิธภัณฑ์ เช่น การใช้ผ้าปัดฝุ่นทำความสะอาดบนโลงศพของเจ้าหญิงอเมนรา หลังจากนั้นไม่นาน ลูกของผู้ที่ลบหลู่ก็เสียชีวิตด้วยโรคหัด ซึ่งทำให้ผู้คนเริ่มเชื่อในอาถรรพ์ที่ติดตามมัมมี่ของเจ้าหญิงอเมนรามาอย่างยาวนาน การย้ายมัมมี่ไปยังห้องใต้ดินของพิพิธภัณฑ์ก็ไม่ได้ช่วยลดความโชคร้ายนี้เลย เพราะในเวลาไม่นาน ผู้ช่วยที่ช่วยย้ายโลงมัมมี่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุ และผู้ควบคุมการเคลื่อนย้ายมัมมี่ก็เสียชีวิตในขณะทำงาน เมื่อหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นส่งช่างภาพไปถ่ายโลงมัมมี่ สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นภาพใบหน้าที่น่าสยดสยอง ซึ่งปรากฏในฟิล์มภาพ ทำให้ช่างภาพตัดสินใจกลับบ้านและฆ่าตัวตาย ในที่สุด มัมมี่ของเจ้าหญิงอาเมนราได้ถูกขายไปให้แก่นักสะสมคนอื่น และเกิดเหตุการณ์ประหลาดอีกครั้ง เมื่อมัมมี่ที่ถูกส่งไปยังนิวยอร์กในปีพ.ศ. สองสี่ สี่ห้าสี่ ผ่านการเดินเรือด้วยเรือไททานิก ซึ่งได้รับการยืนยันว่าเป็นหนึ่งในเรือที่มีความปลอดภัยที่สุดในโลกเวลานั้น แต่ถึงกระนั้นเหตุการณ์อาถรรพ์ก็ยังคงตามมาจนถึงจุดจบ เมื่อเรือไททานิกประสบกับโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ และจมลงในทะเลแอตแลนติก พร้อมกับผู้โดยสารมากมาย รวมถึงมัมมี่ของเจ้าหญิงอาเมนราด้วย ถึงแม้ว่าเรือไททานิกจะจมลง และมัมมี่ของพระนางหายไปในทะเล แต่เรื่องราวอาถรรพ์ที่ตามมาหลังจากการขโมยและการครอบครองมัมมี่ของเจ้าหญิงอาเมนรา ยังคงเป็นตำนานที่ไม่หายไปจากความทรงจำของคนทั้งโลก มันเป็นการเตือนว่าไม่ควรที่จะลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือทำการขโมยสิ่งที่มาจากอารยธรรมโบราณ เพราะผลของการกระทำเช่นนั้น อาจจะทำให้เกิดความโชคร้าย และความหายนะที่ไม่มีที่สิ้นสุด เรื่องราวของมัมมี่เจ้าหญิงอาเมนราได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ความเชื่อในอาถรรพ์และคำสาปไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าหลอกหลอน แต่มันเป็นผลกระทบที่น่ากลัวจริงๆ ตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการขโมยมัมมี่ไปจนถึงการล่มสลายของเรือไททานิก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนสร้างความสยองให้แก่ผู้ที่สัมผัสมัน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของมัมมี่ หรือแม้แต่ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับมัน ทุกคนต่างต้องเผชิญกับโชคร้ายที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ และในที่สุดมัมมี่ของเจ้าหญิงอาเมนรายังคงหลงเหลือเป็นปริศนาที่ไม่จบสิ้น ไม่มีใครรู้เลยว่ามันหายไปอยู่ที่ไหน หรือแม้กระทั่งใครจะเป็นรายต่อไปที่ต้องเผชิญกับคำสาปนี้
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ